พอละปนคาก็ได้ พอแล้วเนาะปะนะ พอแล้วพอแล้ว กระเทียมพร้อมแล้ว ใบมะกรูดใบมะกรูดก็สีกสักหน่อย ผู้มักสีกใส่เป็นก้ามกิ้งก็ได้ แต่ผม มักสีกจังซี่ ห้องไว้ข้างล่างก็ได้ ใบมะกรูดก็ต้องหน่อยวะ โอ้โห สูตรไปสูตรมันนะครับเด้อแบบนั้น สูตรผม ใส่ผงชูรส โอ้ โรย น้ำปลากาว เนาะคันว่านั่งค่อย ใส่หลายใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ค่ะ
มักไว้บ่นี่
บ่มัก คลุกเข้าเข้ากัน
ไว้
เข้ากันนะบ่ นี่เด้พระเอกของเขา
อันนี้คือหยังนี่
ใส่ข่าโอ้ยใส่ไอ้
ตะไคร้
ตะไคร้ว่าผิดขอโทษอะไรครับ มันเขาก็เอา
เอามักมันเนาะเอาใส่เลย
บ่มักใส่เลย ตักปลาใส่ อย่าเพิ่งหมอนเนี่ยนะ โอ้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  ปลาแบบเต็ม อืม มันคือจับได้อยู่อ่ะ นะครับบ่ต้องซิมกันได้น้ำได้เนี่ยแล้วล่ะ โอ้ อันนี้ก็ผัก หอม ใส่ลงไป บ่ต้องใส่ดอกถุงมือ
ใส่ใบกะเพราอีก
อ่ะเด็ดเด็ดเอา เด็ดจังซี่ละมันค่อยรวดเร็วทันใจ มันค่อยบ่ไอ้ อันนั้น มันค่อยบ่เป็นเศษ ใส่หลายๆหอมหลายใส่หน่อยหอมหน่อยใบกะเพรา พอ ยกขึ้นเตา ไฟก็ดังไว้นะครับดังไว้แต่โดนแล้วไฟก็ได้จักมันสิพอบ่พอ ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำ อยู่ในหม้อ คือสูตรผม สูตรผมจะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง สูตรผมจะใส่น้ำสามเที่ย บางคนก็ใส่ไข่สองสองฟองบางคนถ้าอยาก ใส่น้ำเที่ยเดียวเขาก็ใส่น้ำแข็งแต่สูตรผมใส่น้ำสามเที่ย ใส่น้ำสามเที่ยก็ ยี่สิบนาทีเทน้ำถิ่มยี่สิบนาทีเทน้ำถิ่มสามเที่ย แล้วก็ กินได้
รอหม้อเดือด
รอหม้อเดือด
เดือดแล้วเนาะ
น้ำเดือดแล้ว น้ำร้อนแล้ว
เราจากน้ำ
สามน้ำ
ครับ
โอ้ย สรุปได้
นี่หมดกันอีกเด้อ
ขาเนี่ย แบบง่ายๆ เอาเออ อ๋อ ครับนี่ก็น้ำที่สองมาแล้วครับมันนะ แล้วก็ เที่ยที่สามก็พอดีละได้กินพอดีละเที่ยที่สาม
สุกง่ายอยู่เนาะ
สามก็สุกง่ายอยู่ดอกเพราะว่านี่ก็เฮิมเฮิมมาแล้วละ <laughs> ปลา <laughs>
เนาะต่อไปอีกนะครับ
รอรอรอ เดี๋ยวตักน้ำออกอีกก่อน
สอง
น้ำสอง อ่า น้ำสามลงหม้อเลย โอ้น้ำมาห่อนอยู่ตัวนี่ มัน
เอ๊ะน้ำ
โอ้ วานมาห่อนห่อนตัวนี่ ตายแท้เนาะต้นมะเขือ น้ำก่อน ใส่หน่อยก็ฮ้อนใส่หลายก็ฮ้อนเนาะน้ำ น้ำที่สามแล้วครับมันนะ เดี๋ยวน้ำฮ้อนท่านี้ครับ ปรุงเลยจะได้ว่ากินกันเข้ามันนะ รอเดือด จะได้ปรุงหม้อเลยมันนะ
คุณเนาะเป็นจั่งใด
หนึ่งสองสาม เออ หอมหอม อ่ะคนมังก่อน โอ้ยสุกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวหาอย่างห้องก่อน หืม สุกแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากก็มาเด้อหอมมันนะ ได้แล้วได้แล้ว เอาเข้ามาเด้อ เอาก่อนนะบ่ ฮ้อนแล้วบ่ฮ้อนจังไดเนาะ โอ้ยอย่าเป็นไฟไหม้หม้อ อืมเป็นเละปลาให้ไงแล้วมัน โอ้เนาะ เป็นไดพี่น้องเป็นได โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ออกมาเบิดบ่ล่ะ มาพี่น้องเอ้ยมาอุ้ยหอมหอมหอมเตะดัง สาหอมคักหอมแน่แหละ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมานะ แช่น้ำมันก่อน มาเด้อพี่น้องเอ้ยมัน คิดอย่างเดียวบ่มีผักเอี้ยม ต้องเข้ามา มามานะที่เลย ชิมก่อน อืม มันคือเลยพอดีเลยบ่ต้องปรุงหยังอีกเลย พอดีเลย
แดงเด้อ
แซ่บคือเก่า โอ้ย
ไผ่ล้วน
ผู้ใดล่ะเอาตะไคร้ใส่นะ <laughs> เอาเอาไว้นี่ก่อน มาที่นี่รอบสองโอ้ยปลาคือมันคักมันเนี่ยแต่ว่า อืมดีเลย นี่ก็แซ่บ อืม หอมก็แซ่บ
อยู่อยู่
มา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 
เขาโอ้มื้อนี้มีติบข้าวเด้อมื้อนี้
ได้ติบเขาไหมพี่น้องเอ้ยได้ติบเขาไหม ซื้อมา ใส่แต่ถุงกินหลายก็บ่ไหว <coughs> โอ้ยแซ่บหลาย เฮ็ดแต่ว่าน้ำมันหน่อย อันนี้ก็ใบตะเภา อืม มามามา อืมฮ้อนอย่างนั้นมัน โอ้ติดติดติด อืม หนังหนังปางแซ่บเลย มามามา โอ้ย แซ่บแฮงกินอยู่คนเดียวเลย มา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  อืม อืมน้ำมันหน่อย
คือว่า
อืมครับมันไหนเห็นไหม โอ้ยแซ่บแฮง ครับมันก็กินอิ่มแล้วล่ะมันน่ะจะได้ แซ่บแฮง ผู้ใดอยากลองมันก็ไปลองเบิ่งนะครับอันหนึ่งหนึ่งปลาใต้น้ำ บ่ต่างกับนึ่งไก่ใต้น้ำดอก คือกัน เฮ็ดบ่แต่ว่าเฮ็ดคือกันแต่ว่าเราเอาปลาเพิ่นเอาไก่ แต่มันก็แซ่บแซ่บคนละแบบ
คล้ายๆกันแหล้วเนาะ
ครับนี่มันเป็นปลาสด
แค่วัตถุดิบมันต่างกันซื่อ
วัตถุดิบต่างกันก็คล้ายๆกันนะแต่ผมมันก็ใส่แบบ บ่คือเพิ่น กินมันก็หวานแซ่บอยู่ เอ้าบัดนี้จะได้ กินข้าวเด้บัดน่ะ ครับ
ก็
อ่าคือเก่า
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์
ครับ
ฝากกดติดตามไปนำแหน่
จัดไปพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>